สวัสดีทุกท่านจาก crema อิตาลี ถ้าได้ยินเสียงระฆังดังเป็นเมโลดี้แบบนี้แสดงว่าถึงเวลาออกจากบ้านแล้วค่ะ แต่ใดๆแล้วนี่สภาพอากาศวันนี้ไม่ welcome ให้ออกจากบ้านเลยค่ะ มีเมฆมากแล้วก็หมอกหนาปกคลุมทั้งเมืองเช่นเคย โบสถ์จะดังเป็นเมโลดี้ยาวๆแบบนี้ตอนช่วง9โมงเช้าค่ะ ถ้าวันไหนไม่ขี้เกียจหรือว่าอากาศดีๆหน่อยนะคะ ช่วง8โมงเช้า8โมงครึ่งเนี่ยแป้งจะออกไปส่งคุณเฟเดที่ออฟฟิศแล้วก็แวะทานกาแฟกัน แล้วก็จะเดินเล่นหน่อยๆไปซื้อขนมปังแล้วก็กลับบ้านมาเตรียมอาหารเที่ยงค่ะ อย่างที่ทุกท่านเห็นค่ะว่าวันนี้อากาศไม่ค่อยจะดีเลย ก็เลยปล่อยให้คุณเฟเดไปทำงานตอนเช้าคนเดียวค่ะ ส่วนเราก็นอนต่ออีกนิดหน่อยแล้วก็ตื่นมาอาบน้ำแต่งตัวออกมาเดินเล่นแล้วก็ซื้อขนมปังในช่วงเช้า ถ้าไม่ได้ไปไหนไม่ได้ทำงานอยู่บ้านก็จะวนๆซื้อขนมปังทำอาหารทำงานบ้านแบบนี้แหละค่ะ เดินไปก็พลางคิดไปนะคะว่าตอนเที่ยงนี้เราจะทำอะไรทานดี อากาศข้างนอกค่อนข้างที่จะเย็นเลยนะคะ นี่ขนาดใส่บูทหนังออกมายังแอบเย็นเท้าอยู่เลยค่ะ ได้แล้วค่ะขนมปังของเรา ดูเวลาแล้วยังไม่10โมงนะคะ ยังไม่สายมากค่ะ ก็เลยว่าจะแวะชวนคุณเฟเด้ไปดื่มกาแฟสักหน่อย ที่ทำงานของคุณเฟเด้ก็ไม่ไกลจากบ้านเลยนะคะ แค่5นาทีเดินทางด้วยเท้าค่ะ เป็นปราสาทเก่าแก่ตระกูลของคุณเฟเด้ค่ะ ชื่อปราสาทนี้ก็ใช้ชื่อเดียวกับนามสกุลของคุณเฟเด้เลยนะคะ ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะคะ ในอดีตค่ะ แต่ก่อนเนี่ยเขาจะนิยมสร้างเป็นปราสาทอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ๆ พอลูกหลานแต่งงานออกไปก็ไม่มีใครอยู่บ้านหลังนี้ คุณปู่คุณย่าก็เลยขายทิ้งค่ะ ไม่มีใครอยากได้เป็นมรดกหรอกค่ะ เพราะว่า cost ในการปรับปรุง renovate เนี่ยแพงมากๆ บ้านที่ยุโรปมันไม่ค่อยเหมือนบ้านที่อยู่ไทยค่ะ เพราะว่ามันต้องมี heating system ในช่วงฤดูหนาว และจะต้องมีระบบทำความเย็นในช่วงฤดูร้อน ไหนจะค่าใช้จ่ายส่วนกลาง ค่าประกัน ค่าภาษี เลยทำให้ไม่มีใครอยากเก็บอาคารเก่าๆไว้ค่ะ ไปซื้อใหม่อยู่ที่ใหม่ๆอาคารใหม่จะดีกว่า อาหารเที่ยงวันนี้เป็นอาหารไทยนะคะ ถ้าคุณเฟเด้ไม่มี business trip ที่ไหนนะคะ ถ้าทำงานอยู่ที่ crema แป้งจะเป็นคนเตรียมอาหารเที่ยงกับคุณเฟเด้ทุกวันเลยค่ะ จะพูดได้ว่าเป็นอาชีพแม่บ้านเต็มตัว 100%เลยก็ว่าได้ ก็พยายาม create เมนู balance อาหารไม่ให้เป็นอาหารไทยซะส่วนมาก แล้วก็ไม่เป็นอาหารอิตาเลียนซะส่วน มาก ค่ะ
I want to go to Angkor today.
เพราะว่าในช่วงเที่ยงนี้คุณเฟเด้เขาจะเบาเที่ยงค่ะ แต่ว่าหนักเย็น แล้วช่วงอาหารเย็นเนี่ยส่วนมากเขาจะเป็นคนคิดเมนู แต่ว่าอาหารเที่ยงเนี่ยป้าเป็นคนรับผิดชอบค่ะ ส่งเฟเด้ไปทำงานในช่วงบ่ายเสร็จแล้วก็ทำงานบ้านนิดๆหน่อยๆนะคะ วันไหนมีผ้าเยอะก็ซักผ้ารีดผ้าอยู่บ้านค่ะ ถ้างานบ้านตัวเองเสร็จแล้วก็จะขึ้นไปทำความสะอาดบ้านข้างบนให้คุณพ่อค่ะ ตอนแรกเนี่ยเฟเด้ชวนมาอยู่ที่อิตาลีก็กลัวจะเบื่อนะคะ เพราะว่าไม่ได้ทำงานเป็นชิ้นเป็นอัน แต่พออยู่ไปอยู่มาแป๊บๆก็หมดวันเลยค่ะ ทำนั่นทำนี่ กว่าจะส่งเฟเด้กลับไปทำงานนะคะ ในช่วงบ่ายกว่าจะทำงานบ้านตัวเองเสร็จก็ปาไปบ่าย 3 โมงแล้วค่ะ คุณเฟเด้เขาจะเลิกงานในช่วง 5 โมงเย็นนะคะ แล้วก็จะกลับมาทาน aperitivo ที่บ้านค่ะ บางวันเราก็จะออกไปทานข้างนอกนะคะ แต่วันนี้แป้งมีส้มค่ะ แป้งก็เลยมาคั้นน้ำส้ม ช่วงนี้อากาศค่อนข้างเย็นค่ะ คุณเฟเด้เขาไม่ค่อยทานผัก น่าจะขาดวิตามินหลายๆอย่าง ก็เลยเตรียมน้ำส้มให้ แต่อย่างที่บอกนะคะว่าอิตาเลียนเนี่ยเป็นนักดื่มตัวยงค่ะ ถ้าจะดื่มน้ำส้มเปล่าๆเนี่ยฝันไปเถอะค่ะ อิตาเลียนเนี่ยเขาจะดื่มน้ำส้มเปล่าๆเฉพาะในช่วงเช้าเป็นอาหารเช้าค่ะ ถ้าตกเย็นนะคะน้ำส้มเนี่ยหรือว่าในช่วงเวลา aperitivo เขาจะใช้น้ำส้มเนี่ยเป็นวัตถุดิบในการชงค็อกเทลค่ะ เพื่อให้การดื่มมีสีสันมากขึ้น อันดับแรกเขาก็จะทำการคั้นน้ำส้มสดๆกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปผสมกับเครื่องดื่มสีแดงค่ะ หรือว่าแคมเพรี คนอิตาเลียนเนี่ยเขาจะเรียกเครื่องดื่มชนิดนี้ว่าการนิบาลีค่ะ เรียกชื่อเครื่องดื่มชนิดนี้ตามชายผู้รวมชาติอิตาลีเข้าด้วยกันค่ะ ตอนล่างของอิตาลีเนี่ยอุดมไปด้วยส้มแล้วก็ผลไม้นานาชนิดนะคะ เขาก็เลยใช้ส้มในการเรียกเป็นตัวแทนของชาติอิตาลีตอนล่างค่ะ ส่วนสีแดงจากคัมพารีเนี่ยแทนสีผ้าคลุมของคุณกานิบาลีค่ะ ที่เขาจะมักสวมผ้าคลุมสีแดง เครื่องดื่มชนิดนี้นะคะ เขาจะดื่มก่อนทานอาหารเย็นค่ะ หรือเรียกได้ว่าช่วง aperitivo time นะคะ เป็นเครื่องดื่มเรียกน้ำย่อยค่ะ เพราะว่ามีรสชาติค่อนข้างที่จะเปรี้ยวแล้วก็ขมจากคัมพารีทำให้เปิดต่อมรับรสของลิ้นได้ดีเลยค่ะ หลังจากที่เราล้างปากด้วยเครื่องดื่ม Aperitivo Garibaldi ของเราแล้วนะคะ ก็มาถึงเวลาอาหารเย็นแล้วค่ะ หลังจากที่เราเช็คตู้เย็นแล้วนะคะ วัตถุดิบที่เรามีเนี่ยสามารถทำได้แค่ซอสรากูสำหรับทำพาสต้าเย็นนี้ค่ะ เนื้อบดที่แป้งซื้อมานี่แป้งเตรียมมาทำผัดกระเพราเนื้อในช่วงเที่ยงพรุ่งนี้ค่ะ แต่ว่าตอนเย็นวันนี้ไม่มีอะไรทานก็เลยต้องมาเตรียมซอสรากูกัน ขั้นตอนการเตรียมซอสรากูแป้งก็ทำให้เห็นอยู่บ่อยๆนะคะ เริ่มต้นจากการเตรียมสามเกลออิตาเลียนที่แป้งชอบเรียกหรือว่า soffritto ประกอบไปด้วยแครอท เซเลอรี่หัวหอมค่ะ สับละเอียดหรือว่าจะใช้เครื่องปั่นมือแบบแป้งก็ได้นะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนใส่ olive oil แล้วก็ใส่ soffritto ที่เราปั่นไว้ลงไปค่ะ ตามด้วยเนื้อบดผัดลงไปนะคะ ให้มีกลิ่นหอม พอเนื้อที่ผัดลงไปในกระทะเนี่ยกึ่งสุกกึ่งดิบนะคะ เราจะราดด้วย red wine หรือว่าไวน์แดงค่ะ จะปรุงรสชาติด้วยเกลือแล้วก็พริกไทย พอผัดไปจนเนื้อสุกดีนะคะ เราจะเติมซอสมะเขือเทศลงไปด้วยค่ะ พอซอสเราแห้งนะคะ เราจะค่อยๆทยอยเติมน้ำซุปลงไปค่ะ อาจจะใช้เป็นน้ำสต๊อกหรือว่าเป็นซุปก้อนผสมกับน้ำเปล่าลงไปได้เลยนะคะ แป้งจะเติมใบ basilico หรือว่าใบ basil leaf นะคะ ใบโหระพาอิตาเลียนค่ะ ลงไปด้วยเพื่อชูกลิ่นนะคะ ส่วนจะเอาไปผัดกับพาสต้าอะไรนี่เลือกตามใจชอบเลยนะคะ วันนี้เราทานเป็นเส้นเพนเน่ค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของช่องแล้วค่ะ เครื่องดื่มช่วยย่อยหลังอาหารเย็น บาร์เทนเดอร์ของเราทำการเปิดกล่องสมบัตินะคะ มาดูค่ะว่าวันนี้เขาจะ create เมนูอะไร วันนี้แป้งอยากดื่มเบาๆค่ะ เพราะว่าอาหารเย็นเราก็ดื่มไวน์แดงไปแล้ว1ขวด อยากดื่มเครื่องดื่มช่วยย่อยเบาๆ รสชาติไม่หวานค่ะ บาร์เทนเดอร์ของเราก็เลยเสนอเมนูจินโทนิก คือเสนอมาแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้ตอบตกลงนะคะ บาร์เทนเดอร์เขาก็ลงมือชงเครื่องดื่มเลยค่ะ นี่ก็งงมากจะถามทำไมว่าอยากดื่มอะไร Monkey Gin ตัวนี้นะคะ ตัวขวดนะคะเขาจะมีแหวนให้ด้วยนะคะ เอาไว้ขอแต่งงาน เผื่อคุณผู้ชายที่ดูวิดีโอคลิปนี้อยู่นะคะ อยากมีโมเมนต์โรแมนติกเนี่ย ก็เอามุกนี้ไปใช้กับสาวได้เลยค่ะ วันนี้เราไม่มีแตงกวาหรือว่าเลมอนนะคะ เราเลยใช้เป็นโป่ยกั๊กที่เรามีในตู้ค่ะ จินโทนิกเนี่ยเป็นเครื่องดื่มที่ทำง่ายมากๆเลยค่ะ เติมจินแล้วก็เติมโทนิกเสร็จแล้วค่ะ เมนูนี้ไม่ใช้เครื่อง shake นะคะ เดี๋ยวโทนิกของเราจะหายซ่า แล้วเวลาคนเนี่ยต้องค่อยๆคนค่ะ ขออนุญาตเตรียมพื้นที่ในบาร์เพื่อเพิ่มบรรยากาศให้ดูโรแมนติกแล้วก็น่านั่งมากขึ้น Dolce Vita ชีวิตที่แสนหวานวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
Where is the book?